สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับผม พบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมก็ จะนำพระ ที่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมก็ เอาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายนำให้ชมกันนะครับ ส่วน อี พี นี้นะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับก็ จะนำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายใหญ่นะครับ มาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผม ก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับพี่ๆนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับพี่ๆนะครับ องค์นี้นะครับองค์นี้นะครับเป็น พระรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา สี่ชายนะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ สี่ชายใหญ่นะครับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ อ่านี่ครับดูนะครับดู เนื้อหานะครับนี่โอ้ พระหลวงพ่อเงินนี่ถ้าพิมพ์ถูกเนื้อใช่ความเก่ามีนะครับ แบบนี้พระแท้แน่นอนนะครับ อ่า ส่วนองค์นี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยว เราค่อยไปรับชมกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปรับชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะพี่พี่ เอฟ ซี นะ ดูนะครับองค์นี้นะครับ นี่เลยนะครับพี่ๆอ่านี่เลยนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายใหญ่ นะครับเห็นไหมครับพี่ๆดูตาปากจมูกนี่ครับนี่เส้นจีวงจีวรนะครับ คมชัดลึกเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีให้นะครับนี่มีพี่ เมื่อก่อนนะครับมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับอ่าคอมเมนต์มานะครับพิมพ์ขี้ตาสีชายนะมันต้องมีจุดนะครับนี่อ่าวันนี้นะครับนี่เห็นไหมครับนี่ มีจุดไหมครับหลุมเนี่ยตรงเนี้ยเป็นตำหนิเขาเลยนะครับนี่ ตรงเนี้ยเป็นตำหนิเลยนะพี่พี่ เอฟ ซี นะมีจุดตรงนี้นะครับมีหลุมตรงนี้นะครับ พิมพ์ขี้ตาสีชายนะครับนี่ตรงนี้เป็นตำหนิเขาเลยนะครับนี่ซอกคอนะครับตรงนี้ มีรอยจิกนะครับนี่เห็นไหม อ่า นะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะพี่ๆนะ จะได้เห็นชัดนะครับนี่เห็นไหมครับ เนื้อนะครับเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับนี่เห็นไหม นะครับพี่ๆนะครับนี่เห็นไหมนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ นะครับ ดูนะครับสนิมสาแดงนะครับเนี่ยเป็น เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับเป็นจุดเป็นจุดนะครับนี่สนิมคือสนิมแบบ เก่าเลยนะครับสนิมเก่านะครับเนื้อหานะครับดูนะครับนี่ เห็นไหมครับพี่พี่ เอฟ ซี ในเส้นจีวรเนี่ยจุดตรงที่ผมบอกนะครับนี่สังกติ เห็นไหมครับไล่ลงมานะครับ ดูนะครับนี่เนื้อเหลืองอมเขียวเลยนะครับ แล้วพระนะครับก็เป็น คราบแบบ เขาเรียกอะไรอะครับ เนี่ยคราบสนิมเก่านะครับเนี่ยเห็นไหม คราบผิวสนิมเก่าเนี่ยมีตะไบตกแต่งเนี่ยเป็นธรรมชาติเลยนะครับ นะครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับนี่ดูนะครับนี่ ดูดูเนี่ยตรงตรงฐานนะครับ เห็นไหมครับพระนี่ถ้าไม่เก่า ถ้าไม่เก่าไม่ผ่านการใช้งานมาผิวไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับ ผิวจะไม่เป็นอย่างนี้เลยนะครับผิวจะไม่เป็นอย่างนี้อันนี้ผิวเนี่ยเป็น แบบนี้นะครับนี่เห็นไหม ร่องรอยตะเข็บข้างในนี่ถูกแต่งตะไบออกไปนะเนี่ยเนี่ยมีร่องรอยตะเข็บข้างเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม อ่าพี่พี เอฟ ซี นะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็มีนะครับตะเข็บข้างนะครับถูกแต่งออกไปนะครับ ถูกตกแต่งออกไปนะพี่พี เอฟ ซี นะเนี่ยดู องค์นี้พระสวยนะครับพี่ บอกเลยว่าสวยนะครับองค์นี้นะครับเนี่ยพี่เราก็ต้องดูก่อนนะครับว่าพระถูกพิมพ์หรือเปล่านะครับ พระถ้าถูกพิมพ์นะครับความเก่ามี เนื้อใช่ความเก่ามีนะครับนี่ พระองค์นั้นจะหนีความแท้ไปไม่ได้นะครับ อ่านี่ครับ องค์นี้นะครับผมก็บอกว่าเป็นพระที่เก่าเนื้อหาเก่านะครับ ส่องดูได้เลยนะพี่นะเนี่ยดูนะครับ เห็นไหมเนี่ยดูนะครับเนื้อโลหะเก่าไหมครับแบบนี้ครับ เนี่ย เป็นเม็ดเป็นรูเล็กๆนะครับเป็นรูเข็มรูเข็มรูพูนรูพูนนะครับนี่ นี่คือพระหล่อโบราณเขาต้องเป็นเนื้อแบบนี้ครับ นะครับ ดูด้านหลังนะครับด้านหลัง เห็นไหมครับพี่พี่ เอฟ ซี เนี่ยด้านหลังเนี่ยเม็ดลงเม็ดแร่นะครับไม่ตามหลุมตามหลุมนะครับ นี่มีสนิมสาแดงเต็มเลยนะครับองค์นี้นะครับโอ้โหเป็นพระที่แบบ ใครได้ไปก็ไปขึ้นคอไม่อายใครอะครับเนี่ยเห็นไหมน้ำทองเนี่ย มีน้ำทองนะครับเนี่ยน้ำทองวิ่งเนี่ยตามซอกนะครับพี่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาเรียกน้ำทองนะครับแบบนี้ครับเขาเรียกน้ำทองนะครับเนี่ย ตามซอกนะครับเขาเรียกน้ำทองนะพี่ น้ำทองวิ่งนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ โอ้โห องค์นี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆนะครับองค์นี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆ อ่ะเดี๋ยวดูใต้ฐานนะครับดูใต้ฐานนะครับพี่ๆนี่ เห็นไหมครับนี่ใต้ฐานที่ผมบอกนะเขาเป็นก้นมะระนะครับองค์นี้ ก็จะถูกตะไบตกแต่งออกไปนะครับนี่มีเนื้อเกิน นะครับนี่ เห็นไหมพี่เห็นไหมนี่ดูดูเนื้อหาเลยครับ โอ้โหเก่ามากเลยนะครับพี่เก่า โอเคครับพี่องค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะพี่พี่ เอฟ ซี นะเปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมเปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับท่านใดสนใจนะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วนเบอร์ไลน์นะครับเบอร์ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด แอดไลน์มาได้เลยครับที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับ อ่า โทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคาได้นะครับโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคาได้นะครับพี่ๆนะ เนี่ยเห็นไหมดูดูเนื้อหาเขาสิครับ พระแบบนี้นะครับ อ่า พระแบบนี้นะครับใครได้ไปก็ถือว่าคุ้มสุดๆนะครับพี่ เอาไปเสริมบารมีพี่ได้สบายเลยครับแบบนี้นะครับพระเก่าๆแบบนี้ เลี่ยมทองขึ้นคอนะครับเลี่ยมเงินขึ้นคอไม่อายใครนะครับ พระแบบนี้นะครับเลี่ยมเงินขึ้นคอนะครับเลี่ยมทองขึ้นคอแบบไม่อายใครเลยนะพี่นะ อ่า สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์ส่วนแอดไลน์นะครับเบอร์ไลน์นะครับเบอร์แอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับ อ่า ผมเปลี่ยน ไอ ดี ไลน์ใหม่แล้วนะครับเป็น ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะ พี่ พี เอฟ ซี องค์นี้เลยนะครับองค์นี้เปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ พระเก่าๆแบบนี้พี่ๆเอ้ย ผมว่าพี่ได้ไปพี่คุ้มสุดๆแล้วครับพี่ อ่านี่ครับ พระสวยๆอย่างนี้นะครับถ้าไปตกมือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ พี่คุยไม่รู้เรื่องอะครับราคานะครับ พี่คุยไม่รู้เรื่องอะครับราคานะครับ อ่าถ้าตกอยู่กับมือใหญ่ๆนะครับพี่คุยกับเขาไม่รู้เรื่องหรอกครับราคานะครับ ผมบอกเลยนะครับภาพแบบนี้นะครับ อ่านี่ครับเห็นไหม เห็นไหมครับนี่สนิมสาแดงนะครับ เต็มนะครับทั้งองค์นะครับพี่ๆนี่ โอ้องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายใหญ่นะพี่พี่ เอฟ ซี นะครับอ่านี่เลยนะครับองค์นี้เปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์ไลน์ก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับฝากเพียงไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ